สวัสดีค่ะ วันนี้เที่ยวใกล้กรุงใน1วัน เราก็จะพามาเที่ยวที่วัดบัวขวัญนะคะ เราออกจากห้องประมาณ9โมงเช้าค่ะ มาถึงวัดก็ประมาณ10โมงนะคะ เข้ามาในวัดก็เย็นสบายเลยค่ะ เขาทำก็คล้ายๆเหมือนถ้ำเลยนะคะ ก็จะเจอรูปปั้นพญานาคต่างๆนะคะ หลากสีค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ประดับไฟระยิบระยับเลยค่ะ เข้ามาข้างในหน่อยนึงก็จะเจอ รูปปั้นพระพิฆเนศนะคะ ก็แล้วแต่เราจะเลือกเลยนะคะ ว่าเราจะ ต้องการจะบูชา พระพิฆเนศท้าวเวสสุวรรณหรือจะเข้าไปกราบพระในอุโบสถก็ได้นะคะ ค่ะเราก็จะเข้ามากราบพระก่อนค่ะ หลังจากนั้นก็ มากราบท้าวเวสสุวรรณนะคะ ข้างในนี้ก็ มีตู้รับบริจาคเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วแต่จะ เราจะ เลือกเราศรัทธาอะไรเราก็บริจาคตามนั้นเลยนะคะ เขาไม่ได้บังคับค่ะ หลังจากกราบพระเรียบร้อยแล้วเราก็เดินตามธงเลยนะคะ เข้าไปที่โบสถ์ค่ะ ทางเดินนะคะ ตอนแรกก็ไม่รู้นะคะว่าโบสถ์อยู่ข้างในนะ ก็ถามเจ้าหน้าที่ในวัดค่ะ เขาบอกให้เดินตามธงมาเลย ค่ะนี่นะคะ ก็จะมีบันไดให้ขึ้นไปนะคะ แล้วก็จะมีบันไดเลื่อนด้วยค่ะ แล้วแต่เราจะเลือกเดินขึ้นไปนะคะ ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกหลายอย่างนะคะ ให้เราเลือกนะ คนที่เดินเหนื่อยหรือว่าคนที่ข้อเข่าไม่ดีก็ขึ้นบันไดเลื่อนได้ค่ะ แต่นี่เราเดินมาเยอะแล้วเราก็เลยเลือกที่จะขึ้นบันไดเลื่อนนะคะ ค่ะเราก็เข้าไปกราบพระข้างในโบสถ์นะคะ แล้วก็วันนี้ก็ได้ถวายสังฆทานค่ะ จุดนี้นะคะ ถวายสังฆทานนะคะ หลังจากนั้นเราก็ลงมาเข้าไปในถ้ำนะคะ ในถ้ำนี้ก็เป็นถ้ำของพ่อปู่แม่ย่านะคะ พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาค่ะ ภายในถ้ำก็ประดับสวยงามนะคะ มีรูปปั้นต่างๆค่ะ เราชอบจุดนี้มากเลยนะคะ เราว่าสีสันงดงามนะคะ สวยงามค่ะ รูปปั้นพญานาคต่างๆนะคะ ค่ะ แล้วก็ได้มากราบพ่อปู่และแม่ย่าพญานาคค่ะ กราบขอพรนะคะ ขอให้ได้เงินล้านกันค่ะ ขอพร ขอให้ได้เงินล้านค่ะ เพราะว่าทรัพย์สินของพญานาคมีมากมายนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นแล้วเราก็เดินทางกลับค่ะ